สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลแนนอีกครั้งนะคะ วันนี้แนนนะคะมีอีกหนึ่งผลงานการตกแต่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Everest นะคะ Titanium Plus นะคะ สี่คูณสี่ Bi-Turbo นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะเป็นการตกแต่งนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นการแต่งแบบดุดันแล้วก็แฝงไปด้วยความกลิ่นอายของอเมริกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีการทำอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มเลยนะคะ ด้าน อันนี้นะคะเป็นการปรับโฉมใหม่นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นในส่วนของหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เป็น body kit นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการทำเป็น wide body นะคะ ก็คือในส่วนของติดใส่ติดในส่วนของด้านข้างเข้ามานะคะ แล้วก็คือแปลงโฉมด้านหน้านะคะ เป็นงานของ wide body kit ทั้งคันนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานที่ติดตั้งแล้วก็เจาะนะคะ ก็คือระบายอากาศใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำ ดำด้านสลับกับสีตัวรถนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังในส่วนของตัวฟอนต์ Ford F O R D นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นสีในส่วนของสีดำด้านเช่นกันนะคะ ในส่วนของฟอนต์ Ford เราก็สามารถทำสีในสีสีที่ลูกค้าต้องการได้อ่าในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าต้องการในส่วนของสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมพลาดไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนของหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ก็คือจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะคะ ตรงนี้ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดเนี่ยจะมีตัวครอบตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ บอกได้เลยนะคะว่างานคันนี้สวยลงตัวและดุดันมากๆนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ จะไม่เหมือนเดิมๆนะคะ ที่แนนเคยแต่งให้นะคะ ไฟตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟนำเข้าจากอเมริกานะคะ ก็คือจะเป็นไฟของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เลย เป็นแนวอเมริกานะคะ ก็ได้ทำ running นะคะ สามารถวิ่งแล้วก็ใช้งานได้จริงทุกจุดนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์ ห้า จุดด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ แล้วก็สามารถเป็น action rail ให้ให้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ติดตั้งแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ทั้งทุกจุดนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของงาน wide body อย่างที่แนนแจ้งนะคะ ตัวนี้เป็นการทำเป็น wide body ขึ้นมานะคะ เป็น wide body เอ่อ F เอ่อในส่วนของ body kit ขึ้นมานะคะ ในส่วนของสี หรือการติดตั้งนะคะ ตัวซิลิโคนทุกอย่างนะคะ บอกได้เลยนะคะว่างานนะคะเนียบและเข้าชุดนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ เป็นซุ้มล้อแรปเตอร์นะคะ ในส่วนของแก้มข้างนะคะ ตัวนี้เป็นงานเจาะนะคะ แล้วก็เป็นการทำสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับในส่วนของสีด้านหน้านะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว แม็กนะคะ นะคะ มาพร้อมกับแม็ก Hostile นะคะ อ่าอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ออฟเซตลบ สี่สิบสี่ นะคะ แม็กเป็นสีดำด้าน flat black นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของยางนะคะ เป็นในส่วนของยาง Amptire นะคะ ตัวนี้ ยางนะคะสามารถวิ่งได้ทั้งสองถนนเลยที่เป็น เอ ที นะคะ ก็คือพื้นดำแล้วก็ในส่วนของการลุยนะคะ ที่เป็นดินลูกรังนะคะแล้ว
โช้คอัพ
ในส่วนของคันนี้นะคะ ในส่วนของแม็กที่ใหญ่แล้วนะคะ body ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือมีการปรับในส่วนของใส่เข้าไปนี่คือในส่วนของโช้คอัพนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของโช้คอัพนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเป็นของ Hobbit นะคะ เข้าไป ในส่วนของสปริงนะคะเป็น เค เค วัน นะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ตัวนี้คันนี้นะคะ ยกขึ้นที่ สอง นิ้วนะคะ
แล้วก็โช้คมี sub tank
ใน ยกขึ้น สอง นิ้วนะคะ พร้อมติดตั้ง sub tank ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ในส่วนของ sub tank นะคะ ตัวโช้คสามารถปรับใช้งานได้ทั้งหมด แปด ระดับเลยนะคะ ต่อด้วยด้านข้างนะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ ตัวนี้เป็นงาน wrap หลังคาสีดำด้านนะคะ ราวหลังคาอันนี้การเป็นการจัดทำสีดำด้านนะคะ กระจกนะคะ ตัวนี้เป็นการทำสีดำด้านนะคะ พร้อมเพิ่มไฟเลี้ยว แอล อี ดี เข้าไปนะคะ เป็นโคม smoke นะคะ ในส่วนของบันไดนะคะ ด้านหน้าหล่อดุดันแล้วเพิ่มความดุดันและลงตัวมากขึ้นนะคะ เป็นบันได Shadow ของ Hummer นะคะ อันนี้เพิ่มความดุดันเข้าไปให้กับเจ้าคันนี้นะคะ อีกด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ wide body ด้านหน้าเราทำเป็น wide body เข้ามาแล้วนะคะ ด้านหลังเราก็จะเริ่มในส่วนของ wide body เช่นกันนะคะ จะมองได้เลยนะคะว่าสีตัว wide body เนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็การติดตั้งยิงซิลิโคนก็คือเนี้ยบเลยนะคะ ก็คือเป็น wide body เข้ามาด้านหลังด้วยนะคะ นะคะ ตัวไฟท้ายเป็น จี แอล ซี นะคะ ตัวนี้เป็น Red Chrome นะคะ ค่าท้ายค่ะ ค่าท้ายเป็นต่อติดนะคะ เวลาถอยเบรกนะคะ จะไม่ได้ต่อติดให้กับลูกค้าตลอดเวลานะคะ จะเอ่ออันนี้เพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการทำให้ทัศนวิสัยของคันอื่นนะคะ ไม่ให้ให้ไม่ให้รำคาญตาก็จะ ถอยเบรกนะคะ ก็จะติดนะคะนะคะ ไฟตัดหมอกก็คืออัปเกรดเป็นตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ทำสีในส่วนของกันชนด้านล่างตัวนี้เป็นตามด้านนะคะ อีกหนึ่งจุดเราเพิ่มให้กับเจ้าคันนี้ก็คือในส่วนของตัวท่อค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นท่อของ เอช เค เอส นะคะ ปลายคาร์บอนนะคะ ด้านบนนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะสำหรับ Everest นะคะ Titanium Plus นะคะ ให้กับลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Ford รุ่นใดก็ตามนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะแนนจะทิ้งเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวกลับมาชมกันใหม่นะคะ ว่าแนนจะมีการตกแต่งหรือเพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ